Banana one banana ดิ้งดิ้ง
เฮ้ยสามตัวสามตัว เอ สาม เอ สาม เออพี่ออกไปเจอสองตัว
Banana pushing
เฮ้ยยิงไม่โดนหัว
พี่เฟอร์ออกไปเลย
Go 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 purple go.
เออ
ไอสัตว์เอ้ย นี่สัตว์กู โดนเต็มสูบ
They pushing mid.
เอ้ยเหี้ย
Holy shit.
กดเลยพูดแล้วกูเลยกู
เออ
เฮ้ย มันมีตัวหนึ่ง
เอ้ย ไม่เป็นไรวันบ้านนั่นน่ะ
กับกูตัวหนึ่ง
เฮียอยู่ตรงไหน
สวย
อพาร์ตเมนต์เดท
A site clear.
ลาสบานาน่ะ ใส่ไฟ เหี้ยดิกูไม่เกือบฟันคาโก้
โอ้ไอ้เหี้ยมันโยนเน็ตใส่กูไอ้เหี้ย one mid one mid left side โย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 
เย็ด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 
เฮ้ย site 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 ใน try
จริง กูยิงไปตั้งเยอะลบสิบสองห้าช็อตกันกู แปลกๆแล้วเกมเชียนี่
มึงก็ไปสีปืนอยู่นั่นน่ะ
กลางเลย
สวย
อุ้ย
เฮ้ยกูคมไง
สวยพี่เอิร์ธพี่ช่วยชีวิตผม
อุ้ย
วันกับมึง
ตัวท้ายแอปตัวท้ายแอป
เอ้ย
โอ้ยอยู่โบสถ์แล้วอยู่โบสถ์
ใช่กูเห็นมันจริงด้วย เอสจีนี่มันปืนดีจริง
Rushing mid, rushing mid.
มันดันเม็ด
All mid, all mid, all mid, all mid.
เฮ้ย
Hello, motherfucker.
Go, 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 kill, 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 kill. Eco, eco, eco.
One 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 B nice ไอ้เหี้ยกูตกใจเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
จริงแม่งลบแตก
Drop this.
ออ mid ไอสัตว์กู
โอเคนะโอเคนะแม่งโดด
กูถือมีดไป
โดนลุม
ไม่เก็ต
flashing mid
Apps.
Mid to right side nice one more one more
Hey, purple, you got the bomb. Chill. Purple, you got the bomb.
one more mid
Purple, you got the bomb.
ที่ไหน
ไม่รู้พี่ ล่าสุดด้านขวามันคนละตัว มันอาจขึ้นแอปได้นะ
ใจโล่งนะ
ก็ท้ายอยู่เบียร์ หรือเปล่า
มัน peek มาตอนผมยังไม่ได้ขึ้น scope ผมเลยต้อง no scope ไปเฮียเราไม่โดน แล้วแม่งกระสุนกูก็หมด
ตัวเดียวกันหรือเปล่า
คนละตัว
ไอ้เหี้ย
มันใช้ shotgun สองคนซ้ายขวา
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
เอามึงถือมีด
กูจะ smoke เมื่อกี้ไอสัตว์ แล้วแม่ง peek มา one tap กู สวย
ผม
เฮ้ยเฮ้ยกูตาย
โอ้ย กูโดนแฟดไอ้เหี้ย
ซ้ายหรือขวา
โอ้ยเหี้ย
อยู่ซ้าย
banana
มันคนละตัวกันนะพี่
two two banana
เข้าบีกัน
one more banana
ชอบนัก
โอ้ยเชี่ยโดนแฟด
โอ้ยวันดับวันดับ
He's dead he's dead เอ้ยมาหน่อยบอมอยู่
ขวาขวา สวย
อันนี้มันพึ่งพาได้จริงๆจัดใครจัดมันเลยเปเปอร์
No.
เอ้ยมันดัน
Go first, I go first, I go. Go, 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 go. Steps.
Bomb here, bomb here.
บอมอยู่ไหนนะ
Two guys on me.
ช่วยแล้วพี่น้
Care middle.
หนีไปไหน อยู่กูขวาเลยเปเปอร์
Banana, I think.
ำไอ้กูไม่น่าออกมา เลยน่าจะออก
Someone, someone banana, someone banana.
โอ้ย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 เกือบตาย
เจอขายพี่
One side, last side, last one side, one side.
อุ้ยเหี้ยผู้ชิงมีมีแค่แม็กเชียร์ในน้ำพี่ยิงมันละหนึ่งนัด
One more B site. Low, low. I think both there.
หยิบปืนไปเปิด
Go first, I go first. I'm.
แปดให้
ไปใส่หมดเลย โอ้โหเต็มหน้า
โบดโบด
เอ้าเหี้ย
เอาพี่ เอาแปลกๆตัวเลือดสามสิบเก็บหมดเลย
แปลกจริง
ไม่
มึงพยายามซื้อให้ให้เหลือสองพันหนึ่งร้อยขึ้นนะถ้า eco อะ
ยังไงก็เธอจะไปขาด เดี๋ยวเขากวาดไง
อยากให้เกือบตายเฮ้ยมิด
เม็ดเต็มเลยเม็ดเต็มเลยเม็ดเต็มเลย
Me, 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 come, come, rotate, rotate, rotate.
โอ้ยช่วยด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ย timing
บอมดับ
I I think someone mid they they throw molly banana.
Bomb drop, bomb drop, bomb drop.
Nice. สวยพี่เอิร์ธ
เหี้ย
Second mid, second mid.
Mid, mid, pushing mid, pushing mid.
แอบแอบ
ไม่ยังอยู่นะ หน้าบีตัวนึง
Coming, coming.
โอ้ยช่วยยิงหน่อย สวย
Think one at.
Bomb bomb.
ล่าสุด
ไอสัตว์ทาโก้แม่งเบียดกูโคตรบ่อยเลยเฮีย
เยอะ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 
Pushing already.
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยพี่เอิร์ธแม่งคิวเท่ากูแล้วอ่ะ เฮ้ยพี่เอิร์ธตานี้เราต้องแข่ง กันแล้วล่ะ
A K here, A K here. Where? Here. Under my ass.
ไม่เจอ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 
มันลัด มันลัดเข้ามา มันลัดไฟเข้ามาสวย
โอ้ย whatever
Second mid, I think.
จริงจริงจริง
<clears throat>
ลาสิก
โอ้ยแอบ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 
Apps balcony.
Shit.
หนังอินเดีย
ผมว่าแม่งอ้อมขึ้นแอปว่ะ อย่าเพิ่งหันไปนะพี่ระวังทำเอ้ย
สรุปใครใครชนะพี่เอิร์ธ เอ็ม วี พี อ่าฮะ
ยี่กูกำลังบัวเลยไม่ให้กูหันไปแล้วถ้าเกิดมันมา
ผมกำลังจะพูดอย่างนั้นแหละพี่
กูหันไปนะพี่กูหันไปแม่งย่องมาเลย